สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ วันนี้เนี่ยจะมีแกะกล่องนะคะ เราได้อะไรมา นี่นะคะเป็น palette set จาก Kevin and Coco นะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ เราเห็นก็คือแพ็กเกจมันเลิศมากเลยนะคะ แล้วเราก็เลือกกล่องนี้มานะคะ ซึ่งเขาเคลมว่าในนี้มีทั้งหมด เจ็ดสิบห้า สีนะคะ ตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะสั่งมาไปสำหรับแลกของขวัญนะคะ กับน้องๆในออฟฟิศนะคะ แต่มันก็มีเกิดเหตุผิดพลาดนะคะ ก็คือตอนที่เขาส่งมาเนี่ยเอ่อมันแตกนะคะทำให้มันหายไปประมาณ สามสี่ หลุมนะคะแล้วให้มันไม่ครบนะคะ ดังนั้นเราก็เลยเก็บไว้เองแล้วก็ลองเอามาใช้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูเลยนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ในกล่องนี้เขาบอก เจ็ดสิบห้า สีนะคะ ก็คือมันน่ารักนะคะ ในคอลเลกชันนี้ก็จะเป็นประมาณภาพหวานๆแบบนี้นะคะ Kevin and Coco นะคะ ก็ไม่ซีเรียสเนาะ เป็นแบรนด์จีนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะแกะตรงนี้ เปิดออกมานะคะ ก็จะมีกระจกน่ารักเลยนะคะ แล้วก็มีลิปสติก ห้าแท่งนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบลิปจุ่มอีกแท่งนะคะ เราก็ลองใช้มาสักพักแล้วนะคะ มานะคะ มาดูข้างในกันนะคะ ข้างในก็จะมีสองชั้นนะคะ จะมีสองถาด คือถาดบนนะคะ ซึ่งหลุมที่มันแตกไปก็คือหลุมนี้นะคะ จากการขนส่งก็คือแถวบนหายไปสองหลุมนะคะ ก็สีโทนประมาณนี้นะคะ ม่วงๆก็โอเค แล้วก็อีกถาดหนึ่งนะคะ ถาดล่างเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ ถาดล่างก็แตกอีกนะคะ นี่ค่ะ โทนสีที่มันแตกไปนะคะ ก็จะเป็นวิ้งวิ้งสีขาวนะคะ ก็เลยเก็บไว้ใช้เองนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะมาไล่ให้ดูนะคะ แต่ละสีเป็นยังไงบ้าง นี่เลยนะคะ แพ็กเกจน่ารักมาก แล้วก็กล่องที่เล็กกว่านี้ก็ราคาก็อยู่ในงบประมาณที่จับต้องได้นะคะ แล้วก็สีเยอะนะคะ สังเกตในแต่ละหลุมเห็นไหมคะ เขาจะมีสแตมป์ด้วยน่ารักน่ารักนะคะเนี่ย เป็นรูปนั้นรูปนี้ อันนี้มันก็เลอะๆนะคะ glitter นะคะ มันเลอะจากการขนส่งนะคะ เนี่ยค่ะ มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เราก็เลยเก็บไว้ใช้เองไม่แลกดีกว่านะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ได้มาในราคา แบงค์ม่วงมีทอนนะคะ ก็คุ้มอยู่นะ เพราะว่าเราใช้ส่วนลดด้วยนะคะ จากแอปส้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโทนสีแฟนซีนะคะ จริงๆมันแต่งได้หลายโทนนะคะ โทนหวาน โทน clear ก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะ ที่ทำให้เราเอาไปแลกต่อไม่ได้นะคะ ก็คือในบรรดาลิปสติกนะคะ ห้าแท่งเนี่ย มันมีแท่งหนึ่งที่มันหักนะคะ ก็คือแท่งกลางก็คือเนี่ยค่ะ มาถึงแล้วมันก็หลุดออกจากเบ้าอย่างนี้เลยนะคะ ทำให้เราก็ไม่กล้าเอาไปแลกต่อนะคะ เพราะมันรู้สึกเหมือนมีเป็นของมีตำหนิไปแล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งสีเนี่ยก็โอเคเลย แล้วก็วันนี้ก็แต่งหน้าด้วยเซตของ Kevin and Coco ทั้งหมดนะคะ ในโทนสีแบบช็อกโกแลต สีนะคะก็เป็นโทนสีแบบนี้ออกทางเข้มๆนะคะจะสังเกตว่าในกล่องสีก็เป็นแบบอันดีนะคะสีก็จะออกทางดำนะคะลิปสติกก็ออกเป็นโทนนี้ค่ะเป็นโทนเข้มส้มนะคะ อันนี้ที่หักไปนะคะ สำหรับลิปจุ่มนะคะ วันนี้เราลองใช้สีประมาณโทนกลางนะคะ ก็จะออกช็อกโกแลต แล้วก็อันเนี้ยคือทาออกมาแล้วก็เป็นสีแดงเลยนะคะ เคยลองทาแล้วนะคะ pigment เข้มดีค่ะ คือด้วยความที่ลิปจุ่มเนี่ยโทนสีมันใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ ยกเว้นสีแดงนะคะ ที่มันทาแล้วมันจะโดดออกมานะคะ เราว่า pigment มันโอเคเลย แล้วก็ทาแล้วก็ไม่แสบไม่ร้อนไม่คันด้วยนะคะ แล้วก็ไม่แห้งด้วย เออ ลิปจุ่มมันโอเคเลยนะโทนสีช็อกโกแลตน้ำตาลนะคะ โอเคเลยแหละ work นะคะ โอเค สำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ ก็แนะนำนะคะ จริงๆ อยากจะลองซื้อมาอีกนะคะ แต่ด้วยความที่มันเยอะแล้วก็ใช้จะไม่ทันอยู่แล้วนะคะ จะไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่าคอลเลกชัน Care Bear ก็ยังใช้ไม่หมดเลยนะคะ ก็ยังมีคอลเลกชันนี้มาอีกนะคะ แต่จริงๆคอลเลกชันนี้น่าเก็บสะสมนะคะ ด้วยความแพ็กเกจมันสวยมากนะคะ แล้วก็มีหลายธีมนะคะ ยังไงก็ลองไปดูนะคะ Kevin and Coco นะคะ